中継白帝拳。
天鎖残月。
เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับอัน ID เก่านะฮะ ID เก่าก็เป็น ID ที่ บอกเลยว่า rate ของ ID เก่าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโหด แล้วก็การเปิดกาชาอะไรมันก็ไม่ได้ฟลุกเหมือน ID ใหม่นะฮะ วันนี้เราจะมาดูว่ามันจะเป็นจริงไหมนะ แต่ผมก็เปิดกาชา R step เดียวไปแล้วนะ เกลือก็คือไม่ได้เลย อันนี้ก็เหลือกาชา7 step นะฮะ ก็จะเปิดกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็นั่นแหละฮะ step ที่ 1 ไม่ได้ครับ นี่ผมเพิ่งตื่นนะ ตื่นมาจับโทรศัพท์อาชีพเลย step ที่ 2ผีเสื้อบิน 2 ตัว แล้วก็สีทอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดู step ที่ 3 จัดไปใน step ที่ 3 นี้ ผมก็น่าจะเปิดได้แค่ 8 step นะฮะ เพราะว่ามีเพชรอยู่แค่ 1,700 นะ อุ้ย โอ้โห 7 ปียังไม่มาไม่เป็นไร เอา6เอาเอ้ย8 ปีไม่มาไม่เป็นไร เอา 7 ปีไปก่อน มายุริมาด้วย อิจิโกะนี่ My Power นี่มันอิจิโกะนะฮะ ได้มาฮะ แต่ว่าไม่ได้ไว้นะ ได้อิจิโกะมา 2 โกะเลยแล้วก็มายุริด้วย จัดว่าเด็ดนะฮะ โอเค มาดู step ต่อไป step ที่ 4 ผีเสื้อ 2 ตัว 3 ตัว สีทอง ไม่มีอะไรครับ step นี้กดข้ามไปเลย ไม่เป็นไร step ที่ 5 จัดมา ปึ๊บปึ๊บ 2 ตัว เดี๋ยวนี้เลยมันแปลกนะผมว่า คือผีเสื้อบิน 3 มันไม่ค่อยออกอะแต่ผีเสื้อบิน 2อะมันออกประจำ
ソウルソサエティの敵ですから。
ฮินาโมริตัวเก่าฮะ ตัวนี้ดาวแดงกดข้ามไปเลยครับ ก็ยังดีครับ ยังได้ดาวแดงมาอัพกัน step ที่ 6 step นี้การันตีแน่นอน
俺はそのために戦う。
โกะ7ปีอีกแล้วครับ ถือว่าดีครับ ถ้าไม่ได้ไว้ก็คือไม่เป็นไร เพราะว่าได้โกะ7ปีมาแล้ว แต่จริงอยากได้ไว้นะ เพราะว่ามันเล่นมันมือแบบจัดๆเลยไว้เนี่ย คือมันไม่เหมือนอิจิโกะนะฮะ อิจิโกะมันแบบ ปล่อย auto แล้วก็เล่นแบบเนิบๆธรรมดานะ แรงแต่ช้า แต่ไว้เนี่ยคือมันเร็วจัดเลย แล้วก็เนื้อแบบมันมือสุดๆนะในการเล่น โอ้โห step 7ไม่มีครับ ไม่เป็นไรผมมี step ที่8อยู่ ไปดูกันเลย ปึ๊บ เปิดนี้เลย เพชรผมก็เหลือ150เมตรเท่านั้น
レスレクシオン、セグンダ。
ใครวะเนี่ย ทำไมมันพูดยาวจัง
エスパーダの中で、俺だけがこの2段階目の解放を可能にした。
อ๋ออุ่นแดงครับ ก็ดีนะ สายตีปกติแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคด้วย ดีแรง ดันกิว น่าจะตัวเดียวฮะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละ ได้หน้าตู้มาก็ดีละ ตัวร่มตู้ก็ใช้ได้สำหรับโกะ7ปี พวกตัวครบรอบปีคือแบบ 2-3 ปีก็ยังใช้ได้อยู่แรงอยู่ ถือว่าไม่เกลือนะ สำหรับ7สเต็ปอันนี้ถือว่าโอเคเลย ดีจัดเลย เนี่ยฮะ ผมก็จะได้โกะส้ม7ปี2ตัวครับ มายุริส้ม1ตัว แล้วก็อิจิโกะแดง1ตัว ฮินาโมริส้มตัวเก่าดาวแดง1ตัว แล้วก็อุนแดงอีก1ตัว โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ใครได้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเอามาอวดกันได้นะฮะสำหรับกาชาหลักหรือว่า ID หลัก นะ ถ้า ID ใหม่ๆยังไงผมว่ามันต้องฟูๆมากกว่านี้อยู่ ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมนะ โอเคยังไงก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ